สวัสดีเจ้า พี่น้องทุกคนทุกท่านนะเจ้า วันนี้หมู่เฮาจะไปทำบุญทอดกฐินนะเจ้า ตี้วัดช่างกระดาษนะฮะ อยู่หมู่ 1 ตำบลทุ่งต้อม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ตอนนี้ก่ำลังรอปี้น้องศรัทธาอยู่นะคะ นะคะ นี่ ตอนนี้ก็มารอกั๋นนะคะ นะคะ มาแล้ว สาวๆ ตรงนี้ก็มีนะเจ้า สาวๆ ตรงนี้ก็มี เจ้า ตอนนี้คณะศรัทธาก็เริ่มทยอยมากั๋นละนะเจ้า นะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งนะคะ ขบวนกฐินกั๋นตี้นี่นะเจ้า ตรงตี้เก๊าฉ่ำฉาบ้านเฮานะคะ มารอ เราตั้งขบวนกั๋นนะเจ้า รถก็มากั๋นละนะคะ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะคะ สาวๆ สวยๆ ก็มากั๋นเยอะ นี่ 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 พี่น้อย คุณครูคะ นะคะ ตั้งขบวน รอขบวน รอขบวนอยู่เจ้า ขบวนเริ่มแล้วนะเจ้า ไปบ่ม่วน บ่ม่วน ขบวนกฐินจะเริ่มกั๋นแล้วนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้า ขบวนพร้อมกั๋นแล้ว เราจะเคลื่อนขบวนไปตี้วัดช่างกระดาษนะคะ วันนี้นะคะ มีแตรวง มีแห่วง อะหยังตวยนะเจ้า ก็เพิ่มความสนุกสนานเข้ามานะเจ้าเนาะ กฐินของวัดช่างกระดาษนะเจ้า หมู่ 1 ตำบลทุ่งต้อ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเจียงใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ธงริ้วธงตรงนะคะ อัดวิดีโอนะคะ ขบวนกฐินนะ ป้าหลวง สาวๆ ค่ะ อันนี้ฝ่ายสนุกสนานอยู่ข้างหลังนะคะ
วันนี้ม่วนงานกฐินครับ
ค่ะ ไปแล้วเจ้า เริ่มแล้วเจ้า ไปแล้วเจ้า นำไปแล้วเจ้า กฐินนะเจ้า ริ้วขบวน ริ้วขบวนนะคะ ธงชัยมาแล้วเจ้า เริ่มขบวนแล้วเจ้า นะคะ ค่ะ โฮกา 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 โอ้ โฮ โฮกา นะคะ ขบวนเริ่มออกแล้วเจ้า เริ่มเดินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปร่วมด้วยนะคะ สวยๆ งามๆ นะคะ กองกองมีไหน กองกองแห่เลย กองกองแห่เลย นี่ เออ เอ้า มาแล้วนะเจ้า ขบวนกฐินก็เริ่มเดินมาได้ไกลพอสมควรนะคะ อันนี้กฐินบ้านช่างกระดาษ ขอเสียงหน่อย อันนี้ก็ เอ้า ยาวไป ยาวไป เสียงหน่อย เสียงหน่อย เอา เสียงหน่อย เสียงหน่อย ทีละแถว
ดังคนเดียวเนี่ย
เสียงหน่อยคนสวย ถ่ายหมดเลยเนี่ย เขาเดินเว้ยเว้ย ถ่ายเสียงหน่อย เสียงหน่อย คนสวย คนหล่อ ถ่ายตั๋วเขานะ เออ เอาถ่ายตรงนี้หน่อย โอ้ เสียงดีจ้ะ แม่ครูมา ไปจ้าๆ ไปจ้าๆ มา อ่ะ แม่ครู แม่ครู ช้าๆ หน่อย แถวนี้ช้าๆ หน่อย ช้าๆ หน่อย คนสวย อ้าว เออ โอ้ มาแล้วเจ้า ขบวน ขบวนลูกหลาน ขบวนงานสันลาวค่ะ เออ ตอนนี้ขบวนก็เริ่มเข้ามาในวัดจ้างกระดาษเฮาแล้วนะเจ้า อันเดียวก็คงเอาเดินรอบพระวิหาร เอ้าโฮ เอ้าโฮ โอ้โห โอ้โห อันนี้ขึ้นวิหารละ อันนี้ก็เป๋นทีมงานนะคะ พ่อครูแม่ครูตีก๋องนะคะ ตีก๋องเพื่อสร้างความสนุกสนานเพื่อกับทางแม่บ้านนะคะ หรือว่าคณะศรัทธาวัดช่างกระดาษเฮานะเจ้าเนาะ นะคะ ป้อครูแม่ครูเปิ้นก็เล่นนะคะ ทีมงานเปิ้นก็หื้อความสนุกสนาน ม่วนงันสันเล้านะคะ ตลอดจ๋นบุญกุศลเนาะ ตี้ได้ร่วมสร้างกั๋นมานะคะ ตอนนี้ขึ้นพระวิหารแล้วนะเจ้านะคะ เอาจ๋นหมดนะคะ แม่บ้านก็ยังม่วนกั๋นอยู่นะเจ้า ตอนนี้ขึ้นละ ขึ้นพระวิหารแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนวิหารต่อไปนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นบรรยากาศบนพระวิหารนะ ก็ต้นกฐิน ต้นกฐินเนาะ นะคะ ของคณะศรัทธา ก็อยู่เต็มบนพระวิหารนะคะ คณะศรัทธาก็เลือกนั่งได้ตามอัธยาศัย เจ้า นี่ก็เป๋นบรรยากาศในพระวิหารเฮานะเจ้า คณะศรัทธาก็เอาต้นนะคะ ต้นกฐิน นี่เป๋นเงินล้วนๆ นะคะ เอาขึ้นมา เอารวมกั๋นนะคะ บนวิหารของเรานะเจ้า อันนี้ก็ศรัทธานั่งตามอัธยาศัย แม่ล่าก็นั่งเอง คนหลายมากเจ้า วันนี้คนเยอะมากนะคะ มาตามแรงศรัทธาหน้าบุญนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างล่างต่อไปนะคะ เต็มหมดเลยเจ้า สองฝั่งนะคะ สองฝั่งพระวิหารนะคะ ข้างนี้ก็เต็ม ข้างนี้ก็เต็มนะคะ เต็มหมด จะออกไปข้างนอก
อันนี้วิดีโอนะ คนถ่ายต้องเต้นด้วยเลยเนาะ
ตอนนี้คณะศรัทธานะคะ ก็อยู่ในพระวิหารเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วต้นกฐินนะเจ้าก็ตั้งไว้ค่ะ ก็มีพระภิกษุรับนิมนต์หลายวัด รับนิมนต์มาหลายวัดเหมือนกั๋นนะเจ้า เดี๋ยวก็คงจะเริ่มพิธีกั๋นนะคะ ตอนนี้พิธีเริ่มแล้วนะเจ้า เจ้า พระสงฆ์เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้พิธีเริ่มแล้วนะเจ้า เก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศกั๋นนะเจ้า คณะศรัทธาวันนี้มาเยอะมากเจ้า นะคะ เนี่ย มาสวัสดีค่ะ อันนี้ค่ะบรรยากาศนอกพระวิหาร อันนี้ก็อยู่ข้างนอกพระวิหารนะคะ อยู่ข้างนอกด้วยนะคะ คนเยอะเจ้าวันนี้นะ มาร่วมกิ๋นร่วมตานบุญกฐินกั๋นนะคะ แล้วก็มีแม่ลูกผูกพันเจ้า ค่ะ เจ้า เป๋นใดพ่องเจ้า งานกฐินนะคะ ก็ผ่านสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะเจ้า ตอนนี้ก็อยู่ในพระวิหารแล้วเนาะ เงินจะได้เต้าใด ตรงนี้ยังบ่ฮู้เตื้อนะเจ้า รอเปิ้นเสร็จพิธีนะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะ อย่างใดก็ขอโมทนาบุญทุกคนทุกท่านเด้อ ขอหื้อมีแต่บุญกุศลนะเจ้า ขอหื้อคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ และที่สำคัญบ่เจ็บบ่จนบ่จากนะเจ้า เอาบุญมาฝากกั๋นทุกผู้ทุกคนนะเจ้า จะใดก็ขอฝากด้วยนะเจ้า คลิปนี้เนาะ บุญกุศลตวยกั๋น ก็ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่งติดตามช่องครูเปีย Channel ตวยนะเจ้า เดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆ มานำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กั๋นฟังต่อๆ ไปแหมนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าแหละ